สวัสดีครับ วันนี้เราจะให้เด็กๆนักกีฬามาเล่นเกมกลิ้งลูกเทนนิสกันนะครับ เข้าห่วง สีเหลืองได้ 10 แต้ม สีแดงได้ 5 แต้ม สีบลูได้ 1 แต้ม ถ้าออกหรือไม่ลงในช่อง 0 แต้ม เรามาดูกันครับ การแข่งขันระหว่าง เด็กชายชวกรอวิกุลประเสริฐ กับเด็กชายชวรัตน์อวิกุลประเสริฐอ้าวมา อ้าวกลิ้งมาลูกแรกนะครับ เราให้ 5 ลูกนะครับ โอ้โห ชวกร 5 แต้ม ชวรัตน์ ชวรัตน์ <laughs> ชวรัตน์ไม่เข้านะครับ ลูกแรก อ้าวลูกที่สองนะครับ ใครจะมาก่อน ลูกที่สองชวรัตน์มาก่อนไหม ชวรัตน์มาแล้วนะครับ โอ้โห กลิ้งแรงเกินอ้าวชวกรลูกที่สอง อ้าว ชวกรก็ไม่ได้นะครับ ลูกที่สองไม่มีใครได้แต้มอย่าเพิ่ง ลูกที่สามนะครับ ใครมาก่อนให้ชวกรมาก่อนแล้ว ชวกรมาก่อนแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่มีใครเข้าเลย ลูกที่สาม ยัง0แต้ม อยู่นะครับ ลูกที่สี่สำหรับเด็กชายชวรัตน์นะครับ เหลืองไหมเหลืองเหลือง โอ้โห10แต้ม เย้ อ้าวชวกรมาลูกที่สี่ครับ โอ้โหชวกรหลุดออกนะครับ ตอนนี้ชวรัตน์พลิกกลับมานำแล้ว10-5ลูกที่ห้านะครับ ลูกตัดสินใครจะมาก่อน ชวรัตน์มาก่อนนะครับ มาเลย โอ้โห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  โอ้โหหลุดไปนิดเดียวอ้าวชวกรมาชวกรจะเข้าไหมจะเข้าห่วงไหมจะเข้าห่วงไหม เอาไม่เข้าโอ้โหสรุปเกมนี้5ลูกชวรัตน์ นะครับ ชนะชวกรไป10-5 แต้มเย้ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ